สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันแล้วนะคะวันนี้เป็นภาคต่อจากคลิปก่อนนะครับก็
ใช่แล้ว
พอคลิปก่อนใครยังไม่ไปดูก็รีบไปดูนะครับนี่เลยนะรีบไปดูกันนะคลิปก่อนหน้านี้
ใช่ เพราะว่าคลิปใหม่มาแล้วนะ
คลิปนี้เราจะมาทำการทัวร์บ้านผีสิงกันโดยการ
พูดผิดพูดถูกเลยนะคะ
ฮะ
พูดผิดพูดถูกเลยนะคะ กลัวหรือเปล่า
ไม่พี่ก็ไม่ได้กลัวนะฮะก็เดี๋ยวเรามาท้าพิสูจน์กันดีกว่าครับว่าในบ้านผีสิงที่สวนสยามมันจะมีดีอะไรมีแค่ไหนฮะ
เออ
วันนี้ทำเราต้องเดินไปแล้วก็บีบสกุชชี่เราไปด้วยนี่ขายของก่อน
โอเค นี่ สกุชี่
ที่นี่
มาเบล
เพื่อเข้ากับ mission นะฮะ
อย่า
ถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่กับพี่เมย์ก็ผีไหม
ไม่กลัวค่ะ
พี่ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าจะน่ากลัวแค่ไหน
ใช่ ไปกันเลย
ตอนนี้สว่างมากมาเช็คก่อน
เสื้อเมย์เห็นชัดเลย
อีเมย์ดูก่อนมึงเริ่มมึงบอกก่อน
เอาแฟลชมาแฟลชมา
โอ้โห แล้วกูเอาอะไรส่องอ่ะ
พี่นี่เดี๋ยวเริ่มตรงนี้นะถ่ายยัง
มาแล้วหานานแล้ว
เอาครับตอนนี้มีคนมาด้วยตอนนี้เราก็อยู่บ้านผีสิงกันนะครับวันนี้
เสียงมาแล้วอ่ะ
นี่มันยังไม่ได้เข้าเลยมึง
ไปที่ไป เดินไป
สวัสดี เมย์ตามมากับกู เมย์พี่นิ้ง
พี่นิงมันมืดอ่ะ
เอาเดินไป เร็วเดินไป
เดินไม่ได้ มองไม่เห็น
เดินไปเดินไปเดินไป
มันเดินไม่ได้มันมืด
เดินได้เดินได้มึงดูแฟดเนี่ยไป
ไม่เอา
สกุชชี่อะไม่มีหรอ
มีคนมาที่นี่
เดินไป
เดินไม่ได้มันอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้
โอ้
พี่นี่มึง
มึง
ไปส่องแฟลช
พี่นิ้ง
แล้วกูจะถ่ายยังไง
ไปส่องแฟลชแป๊บนึง
ไป เอาไม่มีอะไร ไปเดินไป
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรโผล่มา
ไป
นี
มันไม่มีอะไรไปดิ
่ อันนี้เราไม่ได้กลัวหรอกนะสกุชชี่มันดีมากมันหอมสโลว์
หันมา
กินแก
มึงหัน
ว้าย
เดินไป เดินไป
มันสโลว์มาก
สกุชชี่อ่ะ
สกุชชี่อยู่นี่
ไม่มีวะ
ไอ้บอย
พี่
สองแต่
ส่องหน่อย
ส่องไม่ได้ ไป
มึง
ไปเดินไป
ไม่มันเดินไม่ได้เดินกลับได้ไหม
ไม่ได้กลับไม่ได้แล้วเขาไม่ให้ออกเขาปิดประตูแล้ว
มึงเอาจริง
พี่นี่มันเดินต่อไปไม่ได้อะ
เดินได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้จริงๆหนูขอร้อง
มันเป็นทางเดิน เดินเร็วๆไม่ได้ไม่ได้
ขอร้องแล้วกลับทางเดินได้ไหม นะ
ไม่ได้ภารกิจยังไม่สำเร็จเลย
พูดเลยไม่ออกเลยอ่ะ
มาเข้ามาแล้วต้องเข้าไปออกไปให้สุด
พี่นี่มันเดินไม่ได้ไม่ช่วยลองส่องไฟดูดิ
เดินได้เนี่ยมันเป็นทางเดิน
นี่ลองสองนั่นหน่อยให้ดู
เออส่องหน่อย
เนี่ยไม่มีอะไรไป
อ๋อไปทางเดินแบบมึงอ่ะเมย์
อ่ะมึงลองเดิน
ให้กูเดินก่อนจริงดิ
เออ
ก็มึงไม่กลัวกู
มึง
โอ้
โอ้ย
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
ไอ้เหี้ย อย่า ทีนี้กองมันเป็นอะไรทีนี้ ท้อง
เดินมาเดินมา เดินมาดิ เดินมาดิ
พี่นี่
กองดิ
นี่เอ้ามึงสองมึงให้มึงสองก็เดินข้างหน้าดิ
พี่นี่สองข้างหลัง
แล้วมันไม่เห็น
อันนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยพี่
เร็วกูเดินมาแล้วเนี่ยเร็ว
โอ้ โห โอ้ย
เอาเดินไป
โอ้ย
นำหน้าไป เดินไป มา
ว้ายไอ้สัตว์
พี่ พี่ดูหน่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไป หมดแล้วหมดแล้วจะหมดแล้วไปเดินไป
จริงปะเนี่ย
เออ
กลับได้ไหมทางนี้ไป
พี่นี่ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
แล้วก็ต้องเดินอ่ะ ไปเร็ว
มาเดี๋ยวลอง
ตรงนี้เหลืออีกหน่อยเดียว
มันต้องมีอะไรแน่ๆ
มันต้องอะไร
เนาะ
ขนลุก
พี่นี่เดินนำไป
ไม่ได้ถ่ายอยู่โยอยู่
เราออกตรงนี้ได้ปะล่ะ
กลับเลยได้ไหม
ไม่ได้
มันต้องมีอะไรแน่ๆตรงเนี้ยหนูเห็นน้ำมันเปียก
บ้า ไปดิ
กูด้วย
ไปที่
เฮ้ยมันไฟดับแล้ว
มันมีไฟมาแล้ว
เฮ้ย เอาปิดไฟ
ไม่มีไร
พี่นี่ลองเดินผ่านไปก่อนรอบนึงแล้วค่อยกลับมาถ่ายปะ
ไม่ได้
พี่ไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้ มันไม่เลียว อะไรในกระจกอะ
โอ้
อย่าทำอะไรหนูนะ โอ้ my god
ก็ my god
พี่หนูว่ามันเขาต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลยอะ
ไม่
แล้วเขาไม่ชอบยื่นมือมาอย่างนั้นน่ะ
อะไรอะ
พี่นี้
อะไรยื่นมือ
มันจะมีอะไรโผล่มา
ไม่มี
เดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวก็อยู่ฝั่งเนี้ย มึงไม่ได้ยื่นอยู่นะ
อ่ะ
ไป
อีแจมนำนี่
เอากูนำจริง
วิ่งไป
วิ่งไม่ได้เขาห้ามวิ่งอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ไป
โอ้
<laughs> เนี่ยเขาห้ามวิ่งอันนี้ทางหนีไฟ
อ้าว
ไม่ใช่ไป
ไม่ใช่เนี่ยเขาห้ามวิ่ง
ไปเร็ว
ไอ้แบม
มันนานแล้วมึงอยู่ไม่กลัวไงเดินได้รีบออกไป ไป
เอา กูไปก่อนมา
ไป
ทำไมเขาอยู่นิ่งอ่ะ
เออก็ไม่มีอะไรไงเขาอยู่นี่เฉย ไป
ว้าย
ไป ไปเร็ว
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไปแล้ว
มันมืด พี่นิกเสียงอะไรอ่ะ
มึงอยู่ก็เคยเห็นนี่
เฮ้ยแต่ สวัสดีค่ะ
มืดมาก
ไปไม่มีอะไรแล้ว
โอ้โห
ไปเร็ว
ส่องไฟหน่อยดิ เฮ้ย
ไปเร็วจะหมดแล้ว อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไอ้นี่
อยู่ นะมาดูเหงื่อหน่อย
ไอ้แม่ ว้าย ไอ้เหี้ยไม่โอ้ยขอโทษนะ
พี่นี้เหมือนเราวนเลยอ่ะ
ไม่วนรีบเดินมันจะออกแล้ว
น้องพี่ขอโทษนะฮะครั้นี้มีคำหยาบเยอะนะ
นั่นไงเสียงมาแล้วไง
จิ้งหรีดจิ้งหรีด
เสียงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่นี้ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โหตัวข้างนอก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปเร็วไปเร็ว
มีอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หิวข้าวไหมฮะกินกับกุชชี่ได้นะ
มึงทางออกมันมีหลายทาง
ไปทางไหนไปทางไหนเลือกก่อนครับ
เฮ้ยมีสามทางอ่ะ เอาไง
ทางนี้ไหม
ทางนี้เหรอ
พี่นิกส่องไฟให้น้องหน่อย
มันลึกเลยนะทางเนี้ย พี่นี้ส่องไฟหน่อย โอ้โหเห็นทางนู้นมากมั้ง
เราต้องใช้ไฟช่วย
ไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ใช่ไหม มันตันหรือเปล่า
ไปได้ไปได้
เอาดูทางสองฮะ ทำไมต้องมาเลือกอะไรแบบนี้เนี่ย
ทางนี้แหละ คิดว่า
คิดว่าทางนี้แหละน้องน่าจะแบบเป็นทางสุดท้ายหรือเปล่าวะ
มันไม่มีทางออก
พี่นี่ลองส่องให้ดูหน่อยนะออกปะ
มันไม่มีทางออก
นั่นนู้นเหรอ
อันนี้วนกลับไปที่เดิม
ทางเมื่อกี้แหละทางนี้อันนี้ทางเดิม นี่ทางนี้อันสุดท้าย
ทางนี้มันทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่
นี่ทางออกอยู่อันนี้
เอาเลย โอ้ยมีเสียงเด็กด้วยอ่ะ
พี่นิก
ไปอันนี้ทางออก
พี่นิก
โอ้
พี่นิกมันทางเดียวกันนะคะ
คือทางนั้นเราต้องไปทางนั้นนะ
กูเมื่อยเนี่ย ทางออกแล้ว รองเท้ากู ทางออกแล้ว
พี่ส่องไฟหน่อย
ก่อไว้ก่อไว้
ทีนี้มันไม่หมด
หมดเนี่ยเขียนว่าบล็อก นี่เปล่า ไปจะหมดแล้ว
หนูได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลย ทีนี้ ประชันชิดมาก ไปดูเลยประชันชิดมาก
ไปเร็ว
เขามีกระจกเขามีกระจกกันไหมดูดิ
โอ้โหมันต้อง
มี
ไม่มี
กระจกมี
ไหนอะขอดูหน่อย
ส่องให้น้องดูหน่อย
นั่นไงกระจกเห็นไหม
อ๋อ
มีใช่ไหม
มี
มึงมันสองฝั่งเลยอะ คานไหม
เออคานว่ะ
แต่คานจะวิ่งไม่ได้
ก็ค่อยๆคานไงเพื่อน อ่ะ
กูขอดูฝั่งนี้ได้ไหม
ยังไม่หมดหรอ
ยัง พี่นี้เราหลงแน่ๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีกระจกมีกระจก
เฮ้ยมีกระจก
ตรงนี้มันจะมีอะไรไหม
เออ
มันคงไม่มี หรือเปล่าไม่รู้
ว้าย
โอ้ มีนิดเดียว
เออแต่ก็ดูดีขึ้นอ่ะ อ๋อเขาก็เหมือนเป็นคอนเซปต์เขาคือเหมือนเป็นแบบใครทำความชั่วก็ได้แบบ ได้รับสิ่งที่ไม่ดีกลับไปก็ตกนรกนะครับสำหรับใครที่ทำความดีก็ได้ขึ้นสวรรค์กัน
ใช่ ใช่
แบบใช่ไหม
แต่กว่าจะได้มาตกนรกขึ้นสวรรค์ก็ ต้องผ่านวิบากกรรมมาก่อนนะ
ทำวิบากกรรมมาก่อนเยอะมากเลยอ่ะ
นะ
เออ อ๋อ
โอ้ทางออกแล้ว
กังวล
ว้า
พี่นี้ดูก่อน พี่เมย์เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวสกุชชี่โชว์หนึ่งที เย
บีบเสร็จแล้ว
้
ไม่ได้ โอ้ บีบได้แล้ว อีกรอบอ่ะอีกรอบอ่ะ ไป บีบบีบ